ก็ขออานุภาพแห่งบุญกุศลที่เธอทุกคนได้ตั้งใจ สะสมบุญบารมีกันมาตั้งแต่อดีตภพชาติต้นจนมาถึงชาติปัจจุบันที่ตั้งใจเป็นชาติสุดท้าย ขอให้กุศลบุญบารมีทั้งหลายจงมาส่งผลให้เกิด กำลัง สติและกำลังปัญญากำลังความแน่วแน่ที่เรียกว่าบารมีทั้งสิบประการให้เต็มได้โดยง่าย อกุศลใดๆที่จะคอยริดรอนขัดขวางความดีของเธอไม่ว่าชั่วขณะจิตใดเวลาใดก็ตาม เราก็ขออ้างในคุณบารมีบุญบารมีที่เธอได้กระทำต่อ พระพุทธศาสนาขององค์เสด็จพระชินสีห์ตั้งแต่ต้นจนถึงปัจจุบันมาเป็นสัจจยาธิฐานว่า กุศลเหล่าใดที่เราได้กระทำมาด้วยศรัทธา จงบังเกิดมาเป็นอานุภาพแก่กล้าปกป้องขจัดสิ่งที่เป็นอกุศลทั้งหลาย ที่จะมาริดรอนความตั้งใจมั่นความดีที่เราจะตั้งใจทำอย่าให้มีสิ่งใดมาริดรอนให้เราต้องเบี่ยงเบนหรือว่าขัดขวางความดีของเราแม้แต่ชั่วขณะจิตหนึ่ง ชั่วเวลาหนึ่ง ขออำนาจของพุทธพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ที่เราตั้งใจที่จะเดินรอยตามเบื้องพระยุคลบาท จะไปให้พ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดได้โปรดเมตตาคุ้มครองและคุ้มจิตใจของข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ให้สามารถทำความปรารถนาที่สำเร็จดังใจตั้งแต่บัดนี้จนกว่า เท้าของข้าพเจ้าทั้งหลายจะได้ก้าวถึงซึ่งนิพพานในชาติปัจจุบันด้วยเทอญ เออ